พี่พี่พี่จอยพี่
แป๊บนึงนะคะหนูขอ
อ่ะหนู
จอยพี่จอย
สัมภาษณ์ก่อนนะคะ
ทำงานมาก่อนนะคะคุณแม่ขาโอเค
โอเคพร้อมสามสองหนึ่งอ่ะคิมค่ะพูดถึงชุดวันนี้เลยเป็นนางนางนพมาศ
จ้า
สามสิบล้าน
ใช่ค่ะ ก็เป็นนางนพมาศค่ะเป็นเป็นปีแรกนะคะที่แต่งแบบเต็มขนาดนี้
อืม
แล้วก็ชุดก็อลังการมาก รวมทั้งหมดเลยนี่คือประมาณ
เออ
สามสิบ ล้านได้ค่ะ
เออมีชื่อมีชื่อไหมคิมปีนี้นางนพมาศ
ยังไม่เห็นลุค
ปีนี้เหรอคะ ไม่มีมีแต่ชื่อชุดแต่ว่า
ชื่อชุดว่าอะไรลูกยากแล้ว
ยากมากค่ะ
เออเป็นฝรั่งเนอะเราเป็นเนาะเออเรา
<laughs> ยากมาก
เออ
ก็เป็นลูกครึ่งอืม
การการการสวมใส่คิมเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันแต่งเต็มมากอย่างปกติไม่ค่อยเห็นคิมแบบแต่งชุดไทยเต็มๆขนาดนี้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะถึงวันงานคือเราเห็นเขาเอาชุดแบบไปใส่ในตู้
อืม
ตู้แก้วอะค่ะแล้วก็มีคนแบบถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเฮ้ยนี่คือชุดของเราเหรออะไรอย่างเงี้ยที่เราจะได้ใส่แล้วก็เหมือนประมาณว่าอ่าน
อืม เออ
เออ
คร่าวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
เออ เออ
เออ
ค่ะ
ได้เห็นตัวเอง
ใช้เวลาแต่งนานไหมคะคิมวันนี้
ไม่นานนะคะ
สามวันได้เนอะ
เออประมาณสี่วันนะ
สี่อ่า
เออ
ได้เห็นตัวเองในลุคในลุคนี้เป็นไงบ้าง
ก็แปลกตาดีเหมือนกันนะคะคือรู้สึกว่าแบบโอ้โหแต่งเต็มมากเลยอะ
อืมอืม ค่ะจริงๆ
จะดูมีความ
เออ
พอพอได้อืม
เกรงๆเหมือนกันนะเวลา
เกรงช่วงนี้ก็จะใครเรียกก็คือหันไม่ได้อะ
หันหันทางหน้า
จะเชิดหน่อย
รอแขก
หันทั้งตัวเลย
วันนี้จะเชิดหน่อยจะแบบไม่ค่อยหันมอง่ใคร
ใช
เรื่องหัวมันมันหนักเลยอะ
เออ
มันหนัก
เออ
อันนี้เหรอคะไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเอาว่าเมื่อกี้ถอดไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะ
อืม
เออ
<laughs> ที่กลับ
เออ
คือมันรัด
มาใส่อีกรอบหนึ่ง
ปกติส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาแบบรัดศีรษะของคิมรัดไหมฮะ
ก็ ก็รัดนิดนึงค่ะ เพราะว่านี่คือเป็นทองคำแท้หมดเลยอะค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นทองคำแท้หมด
อืม
เออ
ตอนเดินก็จะมีความเชื่องช้าตามชุด
อ๋อ
นิดนึงค่ะสักก้าวลำบากหน่อยวันนี้ก็จะเป็น
อืม เออ
หญิงไทย
เออจริงๆพอได้ใส่ชุดไทยติดใจไหมอยากจะใส่อีกไหม
อยากใส่ตลอดนะคะคือรู้สึกเป็นเกียรติทุกครั้งเวลาได้ได้มาใส่แต่ว่า
อืม
อันนี้ก็เป็นปีแรกที่ได้เป็นนางนพมาศค่ะ ปกติจะเป็นนางสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอืม
ค่ะก็ถูกโฉลกกับชุดไทยเนาะเพราะจากละครแล้วก็ไทย
อ๋อใช่ใช่
แต่แบบ ไม่ไม่ได้เต็มเบอร์นั้น
Oh my อันนั้นไม่ได้เต็มขนาดนั้น
อืม
แต่อันนี้ก็ก็เต็ม
อืม
ๆค่ะวันนี้
อยู่
วันนี้ได้มาลอยกระทง
เป็นแบบนางมาศที่ราคาแพงที่สุดสามสิบล้าน
ค่ะ เป็นเอ่อผู้ดีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นหญิงชนชั้น
เป็นชนชั้นสูง
เออ
สูงค่ะ คือจริงๆจะมี story ด้วย
อ่า
เออแล้วปีนี้เราได้ลอยกระทงไหมคะคุยกับพี่หมาก
ได้เลย
ลอยกับใคร
เลยยัง
อ๋อไม่
จากจากงานไปจะไปลอย
เออ
จากงานวันนี้น่าจะไม่อะ
เองไหม
เหนื่อยแล้วเหรอ
กว่าจะถอดชุดเสร็จ
<laughs> แต่ว่าเมื่อกี้ก็ขอพรเผื่อแล้วค่ะ
เออขอว่าอะไรบอกได้ไหมจ๊ะ
อ่า อ่ะงานงานงานที่แล้วที่พี่หมากออกงานคิมก็ไปเดินเดินเตร็ดรอวันนี้คุณหมากปริญมารอไหมคะ
ไปนวดรอ
สามีมารอไหมคะ
อ๋อ ไม่อะค่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้นางบอกว่าขออยู่บ้านเหนื่อย
เออ
ช่วงนี้แบบออกงานทุกวันเลย
เออมันสึกเออ
อ่ะเมื่อกี้ขอพรอะไรไปบอกได้ไหม
ขอพรจริงๆก็ขอให้ แบบมีความสุข แล้วก็ทุกๆคนที่เรารักก็มีความสุข
อืม อืมอืม
เออโดยเฉพาะ
ปริน
อ๋อ <laughs> คู่คู่ชีวิต
ปรินไหม
เออ
ว้า
ขอให้สามีด้วยปีนี้ขอให้สามี
และนี่คือ เออ
ใช่ก็ขอให้สามี
อืม
ตอนนี้ตอนนี้ชินแล้วเนอะพี่คิมเนาะ
เออ เออ
ชินไหมเอาจริงๆก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะคะตอนนี้ก็ยังแบบมองหน้ากันว่าแบบเฮ้ยนี่แบบสามีเราแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
คำคำเรียกกันเปลี่ยนไปไหม
เออ ไม่เลยค่ะ
ก็ยังปีเหมือนเดิม
พ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
no เลยค่ะ
หรอ
ใช่ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยอ่ะ
อืมอืม
เออ
อ่ะย้อนกลับไปตอนงานแต่ง after party สร้างตำนานเหมือนกันนะ
เออ
คือเราอ่ะ
ตำนานเค็มๆเข่า
เออ
คิมทำอะไร
ย่อ
ใช่
ลงไปลูก
เออ
คิมก็เพิ่งเห็นนั่นแหละตอนที่ <laughs> ที่ทุกคนเห็น
เออ
พร้อมกันเลยค่ะ
มา
เออ
ก็
บอกว่าวันนั้นเจ้าสาวคือสุดมาก
อืม
สุดมากก็
คอ คอเคล็ด
โอ้ยเชื่อไหมตื่นมาอีกวันหนึ่งคือกระโดดเอ้ยแบบว่ากระเพกเลยอ่ะขากระเพกคือเดินไม่ได้แล้วคิมก็แบบ
ๆเออเออ
เออ
ทำไมมันเจ็บขนาดเนี้ยแล้วก็เข้าไปดูวิดีโออ๋อรู้แล้วทำไมเจ็บ
เออ
ใส่ส้น
เออ
ตอนนั้นไม่รู้ตัวเลยเหรอว่าตัวเอง
สูง
ไม่รู้
แรงขนาดนั้นเต้นแรง
มีตกเวทีด้วย
อุ้ย
เฮ้ยเหรอ
โอ้ใช่
ณณตอนนั้นคิดว่าอะไรอืม
จ้ำเบ้าอย่างนี้หรอ
ไปเลยอ่ะ
ว้า
moment มันยังไงช่วงนั้นรู้ตัวไหมว่าตกเวทีหรือว่ามาเห็นตอนหลังว่าฉันตกเวทีด้วย
รู้ตัวแวบหนึ่งว่าตกเวทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็เข้ามาแบบว้ายว้ายอะไรอย่างเงี้ย
เออณ
แล้วก็โอเคลุกขึ้นมาเต้นต่อได้
เออ เออณณตอนนั้นคิดว่าอะไรยอมแพ้ไม่ได้เพื่อนก็เลยต้องสู้หรอหรือว่าไง
อืม
ใช่ คือเราคิดว่างานในไทยอ่ะเราอยากจะ celebrate แบบเต็มที
เออ เอ่อ
หรือว่าเพราะว่าคุณแม่สามีเราเปิดแผ่นด้วยเราก็เลยมันไปใหญ่เลย
เออ เอาจริงๆนะตอนคุณแม่เปิดอะคิมไม่ไม่เห็นเลยเพราะว่าคิมเต้นอีกฝั่งหนึ่งของ
เออ
เออ
เวทีอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเห็นคลิปแบบโอ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
อืม
จริงไหมคะณเดชน์ยายาตีสี่ตีห้าไม่กลับอ่ะ
เออ
อ่ายากลับก่อนนะคะ เพราะว่าย่ามีถ่ายละครอีกวันหนึ่ง
อ่า
อื ม
แต่คุณแบรี่
ยาว
เต็มที่เต็มที่
โนลุก
เออ
กว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะ
เออ
แต่งานนี้เพื่อนเราก็ข้อเคล็ดเอ็นเคล็ดเจ็บหลังคอบ่าไหล่กันหมดเยอะเนาะ
ระบมกันไปทั่วหน้า
ใช่ใช่เพราะว่างานที่เล็กโคโมอ่ะเราอาจจะไม่ได้เต็มที่กันขนาดนี้ค่ะอันนี้ก็แบบเหมือนมีดีเจด้วยอะไรอย่างเงี้ยดีเจก็สองคนแล้วแล้วก็มีแบบพี่เวแล้วก็วงไทเทเนียมมาก็เลยแบบเฮ้ยมันมาก
อืม อืม
อย่างพี่ป๊อกเขาให้เช่าโรงแรมได้ถึงกี่โมง
เลย โอ้เราเลิกกันตีสาม
อ๋อแต่ว่าเลยเลยเถิดไหม
ไม่ค่ะตีสามคือไม่ไหวแล้ว
ปิดไฟเปิดไฟเนาะต้องใช้คำว่าเปิด
อ๋อ
ใช
ไฟ
นึกว่าแบบเจ้าของโรงแรมเอาโอเคเลยได้อนุญาต
่
อืมอืม
จริงๆถ้าจะอยู่ต่อก็โอเคแหละ แต่เราคงไม่ไหวแล้วเรา
<laughs> แต่เราไม่ไหวแล้ว
คิมคิมมันมีสติ
เหนื่อยเหนื่อยมาก
มันรู้ตัวอีกทีตอนไหนฮะตื่นเลยหรือยังไง
ใช่
เออ
หรอ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วใครเป็นคนหิ้วเราไป
เจ้าบ่าวไงเจ้าบ่าวบอกเอ้ยหิ้วเจ้า
โอ้ย
เออ
สาวกลับ
เออ
หรือใครหิ้วใครกลับ
ไม่ คิมหิ้วเจ้าบ่าวกลับค่ะ
ว้าเธอแข็งแรงเกิน
แต่เจ้าบ่าวเขาบอกว่าเราอ่ะดูไม่มีสติกว่าเขาเขาบอกว่าเขาน่าจะมีสติมากกว่าเจ้าสาว
เออเราดูหนักกว่าเขาเขาเลยพาเขาเลยพากลับ
เออ
จริงเหรอ
ว่าเพราะเขา
อื
เขาบอกว่าคิมแบบหนักมากเออ
บอกว่าไม่ได้แบบว่าอะไรนะแต่แบบว่าเต้นจนมึนอ่ะ
เออ
บอกว่าเราอาจจะเต้นจนมึน
สรุปคือความจริงคือ
คงคงมัน ไม่ทำไม่ได้
เงื้อ
โหพอกันเลยเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เออ
<laughs> สนุก
เออ
เออ
มากค่ะ
อ่ะถามถามเรื่องที่เปิดบัญชีให้ลูกในอนาคตหน่อยพี่คิม
เออ เออ
ค่ะ
ต่างคนต่างแยกเปิด
อาหารใช่ใช่
เออเป็นยังไงเป็นไอเดียใครยังไงคะเนี่ย
คือวาง แผนกัน
ก็ก็คือเราทำตั้งนานแล้วประมาณสี่ปีแล้วค่ะที่เราแบบตั้งใจว่าจะทำเป็น
อ๋อ
fund ให้ให้ลูกในอนาคต จริงๆก็คือถ้าไม่มีลูกก็คงใช้เองนั่นแหละ <laughs> เพื่ออนาคตค่ะแล้วก็
เผื่ออนาคต อืม
เออ
ต้องมีแผนสองด้วยเนาะ
อันนี้คือสิ่งที่คิด
เออ
อืม
มาตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมแต่ละคนเก็บได้เยอะยังคะตอนนี้
เออ
เก็บได้เยอะมันเก็บเป็นเป็นปีอะค่ะ
อ่
อ่า
ใช่
ก็
าก็ปี
ก็คือได้งาน
คือแยก
หนึ่งฝากทีหนึ่ง
อะไรมาแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเก็บไปเข้าบัญชีนี้
ใช่ด้วยค่ะแล้วก็มีแบบออมให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ
อ๋อ
ื
แล้วพอแต่งแล้วคิดจะมีแล้วต้องเพิ่มไหมคะว่าเออ
ม
อืม
ต้องเพิ่มปริมาณเงินขึ้นไปอีก
ถ้าจะมีลูกเหรอคะ
อืม
ก็คงอาจจะต้องดูอีกทีนึงนะคะแต่
เออ
เออ
ว่าตอนนี้ก็ถือว่าเก็บกรุบกริบไปก่อน
อ่า
จริงๆแต่งงานไปแล้ววางแผนกันอยากจะมีกันกี่คนพี่คิมคิดไหมกับพี่หมากได้คุยกันไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดค่ะก็อย่างที่บอกว่าคงตอนนี้คิดว่าคนเดียวแต่ก็ยังไม่ได้คิดอยากจะมีนะ
เออ
อืม
<laughs> ก็อยากจะเที่ยวก่อนอยากจะอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาไปก่อน
อ๋อ อ๋อเพราะเดี๋ยวถ้ามีลูกมันก็จะไม่มีเวลาใช่
เออ
ใช่ใช่
ไหม
อืมอืมยัง
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนแบบเขาก็เตือนว่าแบบ ให้ใช้ชีวิตให้เต็มที่ก่อนเพราะถ้ามี
อืม
อืม
ลูกอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าจะหยุดใช้ชีวิตหรอกแต่ว่ามันจะเป็นอีก
อืม
feel หนึ่ง
เออเออเออ
มีปรึกษาพี่มิวไหมว่าแบบยังไงพอมีลูกแล้วยังไงชีวิตเปลี่ยนไหมหรือว่ายังไง
คืออาจจะปรึกษาพี่มิวไม่ได้เพราะว่าชีเป็นคนชิลมาก <laughs> กี้ก็คือก็บอกว่าให้ใช้ชีวิตไปก่อน
อ่าพี่กี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าตะกี้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
แต่ก็ให้รีบตามมาอะไรอย่างเงี้
อืม
เออ
ยเพื่อนๆที่มีลูกอยู่แล้วส่วนใหญ่จะบอกว่าให้รีบมีแต่
อ่า
อืม
คนที่ไม่มีเขาจะบอกว่าใช้ชีวิตไปก่อน <laughs> อยากให้อยู่เป็นเพื่อน
อ๋อ
เออ
มีสองฝั่งเออแต่
เออ
แต่
ว่า
เออ
แต่แต่
อันนี้
ใด
แยก
คือลังเลอะสิคิมแต่ว่าไม่รู้จะฟังไหนดี
ก็คิดว่าคือ plan ของปีหน้าเนี่ยมันก็คงเซตไว้แล้วแหละว่าเราก็คงทำงานแบบเต็มที่ไปก่อน
แล้วก็ฮันนีมูนเต็มที่
ใช่แล้วก็ฮันนีมูนก็ plan ที่วางไว้ก็เกือบครึ่งปีแล้วอะค่ะก็
แพลนฮันนีมูน
อ๋อเพราะพี่หมากก็อยากเล่นละครต่อนี่ใช่ไหม
ใช่ใช่คิมก็เล่น
ต้องการปั๊มเงินแล้ว
ๆช่วงนี้แบบว่าหมาก
เออ
เออ
ออกงานบ่อยคนแซว
เออ
อืม
ค่ะ
บอกว่าอ่าสามีคุณคิมมาค่ะเก็บเงินให้คุณคิมหมดเลยจริงไหมคะ
ไม่จริงอะค่ะ
เออ
อ่า
ไม่ได้เก็บให้นางเลย
เขาบอกว่าว่าตอนนี้ตอนนี้ซื้ออะไรต้องปรึกษา
เพราะปรึกษาคิม
เมียแล้ว
ภรรยา
ปรึกษาก็อาจจะต้องปรึกษานิดนึงแหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เงินของเราหรอกเราก็คือ
เออ อ่
เออ
แค่อยากจะแบบว่าก็แค่แบบเตือนสตินิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
า
ตอนนี้เป็นเป็นเป็นกระเป๋าเดียวกันแล้วหรือยังหรือว่าโอเคต่างคนต่าง
เขาบอกว่าเราเป็นคนคิด
ต่างคนต่างใช้
เออแย่
ต่างดูแลตัวเอง
อืม
แต่เขาชื่นชมว่าแบบคิมเป็นคนแบบถ้าซื้ออะไรคือเขาไม่เคยห้ามเลยเพราะว่าแบบคิมแบบต้องคิดมาแล้วถึงจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคนคิด่
ใช่ค่ะ ใช
ซื้ออะไรฟุ่มเฟือย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือจะยืนยัน
เออเขา spoil หรือว่าเขากลัวเมียคะคิม
เออ
ไม่รู้
เขาบอกว่าเขาสอง
เออ
spoil ด้วยกลัวเมียด้วย
เออ
กลัวด้วยเหรอ
เออเขาบอกผ่านประสบการณ์มาสิบปีการันตีเลยว่าเชื่อ
เออ เสื้อภรรยาดีที่สุด
เชื่อเมียแล้วจะได้ดี
อาจจะมีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่
ต้องเชื่อเรา
ไม่เชื่อแล้วแล้วเกิดเหตุ
อ่
เอ
อะไรอย่างเงี้ย
า
อ
เออ
แล้วก็หลังๆหลังๆเขาก็เริ่มเชื่อมากขึ้นแล้วก็เลยแบบก็โฟลว์ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
แต่คิดแล้วว่าเอ้ย ตอนนี้แบบคารมเราเริ่มศักดิ์สิทธิ์แล้วคำพูดเราเริ่มศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เออ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นตลอดไปนะจ๊ะ
เอ
เออ
อ่ะอย่าง
อ
อันนี้ขู่หรือว่า
อย่างก่อน
ไม่ฝากไว้
เออ
เออ
เสียงเสียงแบบมันนี่มากเลยอ่ะ
เออ
อ่ะ ก่อนก่อนแต่งเหมือนพี่หมากเขาจะเป็นสามีแห่งชาติของคนทั้งประเทศแล้ว
ค่ะ
อืม
พอแต่งแล้วเขายังเป็นสามีแห่งชาติของทุกคนได้อยู่ไหม
อืม เป็นได้สิ
อืมเราไม่ห่วงใช่ไหมฮะ
แบ่ง แบ่งปันได้
ไม่ก็ก็ จริงจังเลยเหรอ
ไม่ใช่
จริงจังสุดๆ
แซวขำๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ต้องดูก่อน
เออ
เออถ้าจริงจังมากก็ไม่ได้
อ่าแต่ว่ามโนมโนนิดนึงบอ
มโนมโนได้
มโน
กว่าเอ้ยนี่
ใช
ได้อือ่หือ
คือ สาเราก็
เออ
มโนได้ใช่
เอาเลย
ก็คือคิมเปิดทางให้เลยว่าถ้าเมียมโนอยากจะมโนได้เลยเต็มที่
เตรียมมาโดได้
ได้ได้
เออ
เออ
เอาเลยค่ะทุกอย่างเหมือนเดิม
แต่อย่ามีหลักฐานอย่ามาให้ให้เกาะแกะ
เพราะว่า เพราะว่าที่บ้านเขาเป็นของเรา
ใช่แต่ว่า จริงจังไม่ได้ใช่
เออ เออ
จริงจังไม่ได้มโน
เออ
จริงจังไม่ได้
ได้
หึงไหมหึงไหมพี่คิม
โอเค
คิดว่าคิม
จริงๆแล้วเป็นคนที่หึงไหม
หึงนะคิดว่าคิมหึงค่ะ
เออ อาการหึงของคิมเบอรี่เป็นยังไงฮะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
เริ่มเมมปากเหรอเมมปากเหรอ เออ
ก็เขาอาจจะแรงอยู่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่กล้าออกสื่อ
มีไหมเคยเคยมีเหตุการณ์ไหมเคยมีเหตุการณ์ไหม
ก็ยังนะคะก็คือแบบยังไม่ได้มีอะไรแบบ
เออ
ขนาดจะขับรถชนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ถ้าถ้ามีก็อาจจะนิดนึงไม่รู้เหมือนกันนะเราหรืออาจจะ
เออ
นึกไม่ออก
เย็นเลยก็ได้
เออ
เออ
เราไม่รู้เลยว่าเรา
ยังไม่ได้เจอเหตุการณ์
เราเออเราอาจจะตามวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ อืมอืม
เออ
อ่ะก็อย่าให้เกิดแล้วกันเนาะ
เออเขาน่ารัก
อย่าให้เกิดใช่
อืม
พี่หัวเราะทำไม
ถ้าเกิดก็ปรึกษากันได้เออ
เออ
เออ
โอเคแล้วเนาะ
เออ
อะไร
โอเค
ขอบคุณค่ะ
น่ารักโอเค
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่คิ
ะ
ค่ะขอบคุณ
ม
เอาคิมเบอรี่
ค่ะ
insert ท
เอีอ
insert
สวยสุดๆเลย
จริง
นางนางนบเจ็บตาแล้วเหรอ
เบอรี่อะ
นางนกเหนื่อย
นางนบปวดตาหลายรอบเด้อ
คิมเบอร์คิมเบอร์คิมเบอร์กล้องนี้จากคมคิมจ๋าหนึ่งสองเอาสวยๆไทยๆหนึ่งสอง
ตอนนี้แบบ ไม่รู้ว่าเป็นไมเกรนหรือว่าโดนบีบ
เออ
โอเค
วายนางนบฝั่งนี้ทีเจ้าหนึ่ง
อ๋อกระเทยฉีดยา
มีตีน
สอง
เยอะ
มีตีนชัดแล้วอะตอนเนี้ย
เออเอ้ยเธอเออชัดเกินเดี๋ยวจะเออได้ได้ได้หนึ่งสองสวยมากมากมาก
มีตีนชัดแล้วตอนเนี้ย หลบมีทีมให้น้องหน่อยนะ
อ่ะเอาพี่หนึ่งสองสาม
หลบมีทีมให้น้องหน่อยนะ
หลบมิสทีนนิดนึงนะคะ
อ่ะเราไม่โดนเราปิด
ทีมกล้องนี้หน่อยจ้า
รูปนิ่งก็ได้ไง
ก็อะไร
โอเค
รูปนิ่งอ่ะ
ไม่ก็ให้คิมนี่ไงเอาชฎาบังไง
ได้ได้เดี๋ยวน้องขยับเดี๋ยวน้องขยับให้เดี๋ยวขยับให้
ให้น้องเอาชฎาบังไปเลย
โอเคอ่ะฝั่งโน้นฝั่งโน้น
คิมเธอต้องเดิบเหยบไป
ขยับขยับ
เดี๋ยวไป
จะได้บังมิสที
ไปจะได้บังกันหน่อยอ่ะ
อ่าโอเค
นโอเค
ฟังยังคะ
ให้ตรงให้ให้ตรงนี้ถ่ายไปก่อน
อ่ะฝั่งนี้อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่
ให้ตรงนี้ถ่ายไปก่อน
ขยับมาขยับมาขยับมานี่ขยับมานี่
ทีม
เดี๋ยวมาโอเค
หลบหลบ
อ่ะกล้องกลางก่อนกล้องกลางก่อนกล้องกลางก่อน
ไปพี่ทีมเขาหน่อย
บังสีแดงนิดนึงนะจ๊ะ
บางสีแดงๆ ของเราระยะนี้
อุ้ยเมเบอร์ได้บอ
เนี่ยกระทรวงวัด
ลูกค้าโทรละ คุณคิมเบอรี่ค่ะ
เออ
อยู่กลางเลยค่ะ
เซวาค่ะ
นั่นไง เซวาเข้าแล้วพี่บุญมาแล้ว
และสีเดียวกันด้วยคุณคิมเบอรี่ค่ะ
ทีมขยับมาทาง
ยูคอเซนเตอร์มาละ
ขยับมาทางนี้ขยับมาทางนี้ครับผม
อ่ะพี่คิมมาตรงนี้ลงรวมๆมาเลยมา
อ่า
แล้วต่อจ้าครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกทีครับผมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
สามสิบล้านเวอร์เกิน
ขอบคุณนะจ๊ะ อีกทีจ้าครับผมหนึ่งสองสามครับโอเคอาเชิญ
ดราม่าไงแต่ว่า
ดราม่าดราม่าเจนนิส
จ้า
ไม่เอาไงเรื่องดราม่า
ดราม่าเจนนิส
ไม่หรอกเนาะ
นะคะ
มันไม่มีอะไรนะว่าหมากเขาก็อิสระ
วุ่นวายกับชาวเน็ต
ชาวเน็ตมีกระเทยกระเทยปล่อยนางไปก่อน
เลย
วิ่งค่ะวิ่ง
ได้
ใช่
ถอดหัวเลย ได้เลยฮะ
บ๊ายบายค่ะ